คือผมมาเห็นพี่เล่นแล้วผมก็อยากเล่นมากเลยเว้ยก็เลยไปกดมาไอ้เหี้ยของไทยอยู่อยู่แพทก่อนหน้าโง่เลย
<laughs>
เล่นฟรีเหี้ยยังซึมเลย
คือเข้าพีบีดิไม่มีเหรอ
มีแต่เออแต่ไม่ได้เข้าเลย
ไอเวเป็นเด็กน้องไอเวเป็นน้องๆว่าผมอยากเล่นผมเข้าไปเล่นฟรีเลย
เดี๋ยวเราค่อยเข้า ไอ้เหี้ยก็เลยโลคามาแม่งเลยแล้วกัน
<laughs> ผมก็คอมใหม่ใส่น้องๆไปเลยเหรอคาม่า
ยังอยู่ปะ เออแบบก็นั่งโลแล้วก็แบบคือพี่ไอ้บอกว่าคือผมจำได้พี่อะเล่นชูริมาจะเล่นชูริมาแล้วมันพี่ไอ้บอกว่ามีแค่สองบาทสี่บาทนะฮะแต่ผมเข้าไปเล่นเมื่อวานผมกำลังแบบมีความสุขเลยก็แบบ happy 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 เล่นเลยดีเฮียอาชายิงกูไอ้สัส
<laughs>
งงเลย โอ้ยเฮียบอดจนตาจะบอดแล้วไอ้เฮียโอเค
โอ้โห มันขึ้นลิฟต์ไงแอดมิน
ตาจะบอดไม่เอาหรอกแต่สวยอ่ะก็จะบอกว่า
โคตรเท่ไม่มีตังค์ซื้อจริงในเซิร์ฟจริงอะเด็กกูอะหมายถึงกูเนี่ย
เดี๋ยวก็มีคนส่งให้ใช่ไหม
ก็มาเล่นเล่นเซิร์ฟนี้ไงเซิร์ฟนี้ฟรีทุกอย่างไอเวไงเซิร์ฟนี้มี ที เอฟ ด้วยเซิร์ฟเวไม่มีนะ
เมื่อวานแบบเมื่อวานเริ่มไปผมถึงไม่สังเกตว่ามันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าบิลบอร์ดมันคาม่าโดนเอาออกใช่ไหมสรุปผมลืม
เอ่ออยู่ครับอยู่
แล้วทำไมมันไม่มีคนเล่นมันกากลงเหรอ
หมายถึงอะไรในเซิร์ฟเนี้ยเหรอ
อืมคาม่าโลอะหรือแบบว่า
มีก็ส่วนมากมันชอบมาเล่นตัวใหม่ๆกันไงแต่ถามว่ายังเจอไหมก็เจออยู่ก็เก่ง
ก็จริง คาม่านี่คือตัว main ผมเซตนี้เลยแต่มันจะกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นลูกพี่มอเตอร์ไคแล้วชอบนะกด W แล้วก็ตีทีเดียวตายอะมันยาวอันนี้
ไอเวอยากเล่นเจนะเจนบับมาไม่ได้เล่นเลยที Give me Jade please
มันตัวแบกได้เหรอ
please เคยโดนมาแล้วทีหนึ่ง อุ้ยไม่เล่นเจแล้วกูเล่นไอ้นี่โชว์โชว์ตูดรู้จักโชว์ตูดปะ
โวย
อะไรนะ
ตูดเหม็นดิ
โชกาโชกา
NaKaMa.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop เวพี่อยากเลี้ยงไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ชื่อโชกัดอย่ามาหลอกกัน
ใช่ไง มันมีเลตเตอร์รีเจนในเรียเลยนะ เวไม่ซื้อหรอ ไอริเลียเลยนะเว้ย
คารีดีวะถ้าจะซื้อ
จิบบี้ไอริเลียเลยนะ
พี่มีแจกป่ะผมผมจะซัดเลยผมจะใครใครมาผมต่อยหมดนะ
วิเชียโชกัดคัดหนึ่งคนดู What the fuck ไอเวพี่เล่นเก่งปะ
จริงจริง รีคอมปะรีคอมปะ
ฮะ โชกัดกี่บาทนะ มึงมึงคุยกูก่อน
ถ้าพี่มีกิจกรรมแจกผมจะต่อยแม่งให้หมดเลยเฮียมาดิเฮียกูให้สิบหกคนเลยไอ้กูให้สิบห้าคนเลยสองรอบ
กาดตึงๆก็ดีน้องๆ เฮ้ยผมอยากใส่โชกาดลาปิด้าไอ้ย่าแต่ต้องหาลาปิดว่ะโชกาดลาปิดเก่งนะ แต่ต้องยืนหน้า มันจะกัดตัวที่เปอร์เซ็นต์เลือดน้อยสุดอะในระยะโจมตี มันจะไม่กัด มันจะไม่กัดตัวข้างหน้ามันจะไปกัดตัวข้างหลัง
ถ้าสามรับปีนะอันนี้ไม่ได้กวนส้นตีนนะไม่ใช่นีร่าหน้าโง่นั่นแหละหรือว่าแค่สอง
หมายถึงเนล่าหรือใคร
โชกัดดิ
โชกาดเหรอสองก็พอแล้วมั้ง
ไม่ก็สโคปไปพอนะแล้วก็ยืนหลังมันเลย อุ้ยเฮีย
นี่เบียตกใจเลยเลย
ตกใจเล็กใสดิ
อุ้ยทำไมไม่มาอีกตัววะตัวเดียวใช่เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายตัวที่เลือดน้อยที่สุดในระยะโจมตีนะครับถ้ามันมี rapid fire มันจะกัดตัวข้างหลังเนี่ยเพราะข้างหลังเลือดน้อยเลือดหกร้อยเห็นปะ ข้างหน้ามันเลือดเป็นพันกันนะ
สมองโชว์
แต่ไม่มีธนูเลยวะสายฟันไม่หน่อยวะแล้วมันเก็บ stack ง่ายเลยนะโชกัน rapid อะเพราะมัน cast แรก
ตีเร็ว
ตีเร็วด้วยแล้วก็หมายถึงว่า cast แรกมันการันตีการันตี last shot มันจะโดนตัวหลังเงียบ โลโหดเกินไม่ไหวเฮียอะไรกูแค่กดกดกดเทเซกเตอร์โง่ๆที่แบบอีอีอะเวอีอีวะ ใครบีบตุ๊กตาอะไรเล่น เวนั่งบีบตุ๊กตาเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหลตัวเดียวไม่ยากมั้งใช่ไหมแอดมิน
จริงครับแต่
น่ายากนะจับ
แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้บีบตุ๊กตา
ผมบีบอะไรครับ
ฮะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลย
จริงๆผมไม่ได้บีบตุ๊กตาแล้วผมบีบอะไร
อ๋อบีบไข่บีบไข่ซื้อมาอันนี้ซื้อมาแล้วไม่ได้กินสักทีหมดอายุก็เลยแบบเอาบีบเล่น
ตุ๊กตาเหรอ
ไข่ไข่สองฟองเนี่ยสองฟองเนี่ย
ไอเวจินมัน buff mana ตอนแรกเป็นหนึ่งสี่สี่ตอนนี้เลยหนึ่งสองสี่
หนึ่งสี่สี่เป็นหนึ่งสองสี่คืออะไรวะ
ก็ buff mana ไงให้มันน้อยลงไง
อ๋อผมก็นึกว่าพี่ท่องสุดครูเคียอะไรทุกอย่างก็นั่งเอ๊ะคอมอะไรวะหนึ่งสองสี่
ใช่ ไอเวไม่ชนะใครเลย
เลี้ยงแนวเสาก็งี้แหละถูกแล้ว
<laughs> ยี่ตลกว่ะ ดื้อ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 
นี่ไงพี่ได้แล้วเนี่ย
ดื้อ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 
ผมเดาถูกด้วยว่าได้แล้ว
มาแล้วกัดทีละแปดร้อยหกสิบสามนะครับ
กันเบสกันเบสกันเบส
ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่กาอะไรที่จะต้องใส่
กันเบสรับปิดกันเบสรับปิด
ต้องใส่ละไม่ไม่มีละปิดโอ้ยตายไปแล้วเนอะเสาล้มไม่เว
บอกแล้วดีดีดีต้องใส่อันนั้นนี่กันเบสอย่างนี้แหละ
ไม่ต้องใส่ รีเดม
อ๋อ
โง่ไอ้ใส่กันทำเฮียอะไร
อัพเบลดิวะ
เอ่ยพื้นน้ำแข็งพื้นน้ำแข็งมันไม่น่าเหมาะปะ
อุ้ยไปวะไปวะไปวะ
Silco เลี้ยงอันนี้ปะ Silco เลี้ยงแนวเสา
เออดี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 
แต่ซื้อไม่มีตังค์เลยเอาไปมีตังค์ เอออยากได้ลาปีดผมกูได้เทมชิ้นเดย์เฮีย ใส่แบบมาเวทไว้เว
มันเวทอะไรเฮียจะใส่จริงเหรอ
ก็มันไม่มีอะไรให้ใส่อ่ะให้ใส่อะไรอ่ะก็บัมเบิลก็ดีสุดป่ะบัมเบิลมันแรงตามดาวอ่ะ
อ่าแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นแล้วก็เล่น Silco ให้ผมเห็นหน่อย Silco หน้ากลมผมยาวต้องตาอาโฮ ตาบางโฮ
ไททันสามให้ Silco ฮิว
เอ้ยพี่ให้ค่าซิลโก้
กูมีธนูสักอันไหมอะไรนะ
ทำไมพี่ไม่ลงแทนเวลคอร์ดว่าพี่ให้ค่า Silco เอ้ยพี่ให้ค่าเวลคอร์ดมากกว่าบอตฮาสองดาวตรงนั้นเหรอผมไม่ยอมอ่ะ
ใช่จับ
บอตฮามันรับมาไม่ใช่เหรออย่างโหดผมเคยมีความฝันเนี่ยบอตฮาสามสามดาว
<laughs> กูเห็นมึงนั่งรีโลมาสฮากับโอเลน่าเว้ย
โคตรขยะเลยเกลียดแบบแรงคือหลังจากวันนั้นอ่ะไอ้หลังจากช่วงนั้นอ่ะก็คือขาลงของผมตลอดไปคือแรงร่วงรัวๆ
<laughs> พี่ไดมอนด์แล้วนะเซิร์ฟไทยอ่ะ
เหี้ย เห็นละอวดอยู่
ดื้อเราเอาขวามาโลเล่นหนึ่งก็เว้ย
แล้วมัน เอาอีกเอาอีกเอาอีก
<laughs>
เฮ้ยผมว่าได้นะเว้ยสามดาวเอาอีกเอาอีก
มันติดกับ trade sector ป่าวะคนดูไออันเนี้ยผมอยากรู้อ่ะ
ติดอยู่แล้วติดอยู่แล้วมันใน combo ไง
ก็คืออันนี้มันศูนย์ใช่ไหม เมื่อผมโรย
ก็ตามเงื่อนไข
ปุ๊บ ติดว่ะติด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 
ติดผมเคยลองอยู่แล้วมันเป็น combo แต่คือแบบถ้าพี่ไม่รวยพี่ก็โง่อะไอ้แค่นั้นอะซื้อไม่ได้แล้วพี่ก็เอา
ก็แสดงว่าเรารอแปด turn เราก็จะได้เหลือบาน
แล้วพี่ก็ return investigation ไป
สุดท้ายได้เอา return อีกเหรอ
<laughs>
<laughs> เหี้ยเวกครับ
แล้วเราก็แบบสุดมันไม่พี่ต้องแพนโดล่าเบนซ์ดีวะ
อันนั้นเบนซ์นันสามกาคือควาย
ไอ้รีคอมมันสามก็ได้ทั้งนั้น
มีกรีอะไรอีกล่ะจะรีโชว์แกะเป็นสองบาทสามดาวช่วง late game มันเก่งเลยวะ
ไม่ก็ระหว่างนี้พี่ก็รีบหาตัวเออเป็นป้าสามบาทอะสามบาทสองดาว
โชกัดพี่เลือดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไอ้สามบาทสามดาว
สองพันเลือดน้อยจังวะ
พี่ก็แค่ต้องเปลี่ยนราชินีชื่ออะไรวะเล็กใส่ตรงนั้นให้กลายเป็นสามดาวเว้ยนะพี่ได้รีคอมพี่ก็ตบระเบิดมันอาจจะฟังดูโง่นะเว้ยแต่ผมเชื่อว่าถ้าพี่ทำได้พี่ก็ชนะ
อุ้ยทำไมได้ของอ๋อไอ้เชี่ยไม่เห็นมีนี่เลยเวยไม่แต่มี redemption ว่ะไม่ไม่มี rapid fire ผมอยากได้ rapid fire
เอ้ยนั่นอะไรอะใครมาขายของอะไอ้เหี้ย
<laughs> มันเป็น ของอันเนี้ยฟินมาร์เก็ตก็คือจะมีลุงมาขายของลุงตัวเมื่อกี้
แต่ดูยังไงก็ไม่น่าขายของในเหี้ยเราโดมาเลยสัตว์ไม่จ่ายตังค์สักบาท
<laughs> อ่า twice per game ก็คือมันจะมาสองรอบบ้างเนี่ย twice per game devoter trade มาสองรอบนี่มาแล้วรอบหนึ่งตอนตอนมันแรกๆแม่งเฮี้ยด้วยนะไอ้ลุงลุงฟินมาขายใช่ป่ะแม่ง
อื ม ซื้อซื้อ
bug อยู่ในสนามเวไม่ยอมเดินกลับ
<laughs>
<laughs> ยืนค้างอยู่นะนะเออเกะกะใช่ไหมเอ้ผมชอบที่มันให้ถอดของมาด้วยนะฉลาดจัดอารมณ์เหมือนแบบ สมมติเราใส่แบบเขาเรียกว่าใส่ไปก่อนนะเออเฮ้ยโซนอันนี้มาแล้วใส่ไปก่อน late game มันค่อยไปเปลี่ยน โชกาดพี่เป็น อมตะละไอเว
ดราก้อนคอดีกว่าอีกอัน
ไม่ไม่ต้องหาเรโลให้ Silco
เฮียมีคนใส่โมเดโลแล้วคุ้มไม่หรอเซตนี้
yes
เนี่ยพี่เอา Silco มาแล้วพี่ก็โลได้ Silco แล้วพี่ก็น่า
เฮ้ยเชี่ยแต่อยากออก lapis ป่ะเอา Silco มันเก็บไปแล้วคุยมันจะคุยกับเฮียเวเอ้ยแต่แต่เราใส่สองชิ้นแล้วอะลาลา lapis หนึ่งไม่เก่งอะหมายถึงว่าถ้าเล่นโชแกตอะมันต้องสอง lapis อะอันเดียวกะอย่างน้อยสองลาให้มันโดนแบบตัวแถวสามสี่ได้
เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับผมเลยผมบอกให้เอาลาปิสก็เอาลาเอ้ย
ไม่ทันแล้ว
ผมบอกให้เอา Silco
ไอเวพี่ขึ้น reconnect
อ้าว
อยู่กูป่ะฮัลโหล
ยังอยู่ยังอยู่
อ้าวเซิร์ฟเหรอ
เซิร์ฟล่มไปเชียเรียบร้อย
เอามาละมาละ
Happy happy happy
ผมต้อง drop ใครผมต้อง drop เอ่อชื่ออะไร คาตาดินแล้วลงทาริกเราเป็นบุยเซอร์ซอซูเลอร์เนี่ยเห็น Silco โยนขวดไว้เวนะยืนเขียวๆก็ติดมันเลยลงอ่ะ
แล้วพี่ไม่ drop เล็กไซก่อนเหรอ
ใส่ได้บุยเซอร์ดิ
แต่พี่ได้แบชั่นนะหรือว่ามันไม่ใช่แบชั่นแล้ววะไอ้เหี้ย
เออวะนับชันก็ได้เนี่ยอุ้ยชนะใครชนะอ้าวโอเค
ไม่ใช่หรอก
ดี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 
คา สดินที่มันสองดาวก็เลยเสนอไปแค่นั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเลือดมันน้อยดิเลือดโชว์อ่ะเนี่ย
อุ้ยพี่มี Silco อีกตัวโอ้ถ้าพี่หยิบ Silco มาพี่ชนะเกมไปแล้วเสียดายว่ะ
สองพันแปดไม่ต้อง drop คาตาดินเลือด diff มากเลยนะสามพันสองกับสองพันแปดอะ
โอเคโอเค
เนี่ยเลือดคนละรุ่นเลย นี่กัดทีละแปดร้อยนี่กัดทีละเก้าร้อย damage เพิ่มมาตั้งร้อยหนึ่งไอ้สัตว์เลือดคนละรุ่นเลยมีตา multicast ไหม แล้วมึงเล่นเซตที่แล้วมันมีไหมล่ะตา multicast อะไม่น่าถามนะครับกัดมันแนวเสาตัวนี้มันกัดแรงๆยำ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  เราได้ stat
ซิลโก้สองซิลโก้สองดาวหมดหมดโลหมดตัวแล้วเราก็แล้วเราก็รีคอม
ฮะ วิวหกไอ้เหี้ย
แล้วเราก็รีคอมแล้วเราก็ชนะเกมนี้ไปด้วยกัน
วิวหกอยู่เลยโชกัดเราได้เลือดจากการกินมาเท่าไหร่ละห้าร้อยเจ็ดสิบห้าหน่วยพี่โลอันนี้โลห้าครั้งละอีกสามครั้งพี่จะเหลือหนึ่งบาทไอเวว่าไง
ก็โลไปเลยดิ
ผมให้โชกัดโดนลุกมันจะได้กัดลัดช็อต
Holy fucking shit Jesus Christ
เงียบ วิธนูไอเวขอน้ำตาขอน้ำตาสวยเลยสวยเลย
อะไรบูบับเหรอบูบับอันนี้เหรอบูบับโชกัด
อย่า บวบใครนะ
ไม่มีอะไรพี่
บวบโชแกตเหรอ
ไม่มีไม่ใช่คนเคี้ยอะไรจะบูบับไปใส่โชกัด
มึงไงเว้ยขึ้นเวล อ๋อนี่ อ่าผมจะจบที่วอยหกนะก็คือเวลแปดเติมวอยแค่นั้นนะวอยหกสี่ซอซิสคอม
ตีซอแล้วให้ใครฟังให้ใครฟังให้ใครฟัง
ตีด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 ีตีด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 ี
เนี่ยวะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
<laughs> อุ้ยเนล่ามันโล่ขาวเด้งเนี่ยกัดไม่เข้าโอเค นี่ไงไอเวซิลโก้ดาวเดียว damage สองพันแปด
ถ้าสองดาวนะจะได้วะเฮียมีแจ็คโชว์เดอะโปรตีนว้าว
อ๋อ you champion with no item ไม่มีกลางดีสุดเหมือนเดิมกลาง
โอ้ชาร์จเมมานาฟอนไม่ดีหรอกจับ
ไม่ได้เล่นซอซูเลอร์เยอะขนาดไอ้อีกโลนึงเราจะเหลือบาทเดียวแล้ว
มีสลึงมาเพิ่ม
ซิลโก้ซอนใส่ไวรัสคุ้มไหมคุ้มอยู่ครับ
โชกาดอันนี้ปะใจแอนปะแล้ว ฮ่า
สัตว์มึงไม่ใจแอนซิลโก้ว่ามึงจะโชว์มึงจะใจแอนโซแกตทำไมวะ
เกินกันมึง ก็ให้มันกัดตอนที่เลือดกดโชเยอะกว่าโชกัดตายไงไอ้เฮียพอไปนั่งวิ่ง
พี่รอคีอยู่พี่รอคีอยู่จะใส่คีให้ซิลโก้ยำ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 อุ้ยยืนนานๆหน่อยโชกัดเออฮิวขึ้นมาอีกยี่โชกัดตายไปแล้วเว้ซิลโก้ดิฟซิลโก้กาก วันนี้แหละบุยเซอร์หก อ๋อนั่นแต่เล่นเล็กสายเชียไอเทมซับวัน เฮ้ย Silco ขวานบ้าคนดูได้เจาะเกาะกับเจาะเวท not bad นะเจาะถาวรแต่เราไม่มีคีย์เลยหรือว่าเจาะไม่จริงผมเอาไปเจาะใส่คน
เจาะคาสดินไงคาสดินกด E ฟู
ไอ้นี่ดีกว่าเบลคอร์ดดีกว่า
ไม่เดี๋ยวพี่จะเล่นวอยหกพี่เติมวอยพี่ก็เติมไคสาแล้วก็จะเป็นไคสาแบ็คเคไปจิ้ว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 
ก็ได้มีที่ถอดของไง การมัน วันนี้มีสักคาถาแล้ว เอฟชนะ จริงๆเราก็แค่ใจแอนสเลเยอร์ Silco ไปแล้วเรามีถอดของ
อืมเพราะถ้าเกิดพี่สมมติพี่เจอถุงมือพี่ก็จะใส่นั้นได้อีกอยู่ดีพี่ก็จะใส่สิ่งที่เรียกว่าคีย์ได้อยู่ดี
อืม เชื่อผมมีทุกอย่างมีตัดฮิวมีเจาะเกาะมีเจาะเวท แล้วผมก็ฮิวให้ทีมได้อะไรนะ
ไอ้เชียเซนีน่าเล่น ผมชอบ ผมชอบเซตที่มันแบบมีแบ็คเคฟกลับมาให้ใส่แล้วก็มีแบบมีโมเรโลที่ต้องใส่อะไรเงี้ยผมชอบเซตพวกนี้ผมชอบเซตที่โมเรโลมีประโยชน์
ทำไมอ่ะอันที่แล้วก็มีประโยชน์
ไม่รู้อะ ไอสาแสงนี่วะ
โอ้ยเหี้ยกูไม่ได้อะไรเลย บัตเติร์ดอะบัตเติร์ดเล็กไซผมโลระบาดยังตอนเนี้ยยังอีกเหรอ
มีมีสลึงเพิ่งมาจบโลระบาด
เอาบาทละโลรอบหน้าคือบาทละบึ้มนี่ไงบาทละ ซิลกล่องซิลกล่องโซ่ไอเวซิลกล่องโซ่
เล่นเก่งกันนี่หว่า
ไม่ต้องขึ้นเวลปะเฮียโลอยู่งั้นแหละเว
ในสุดพี่ก็รู้วิธีเล่น TFT ที่เก่ง
พี่แค่อะไรพี่แค่อะไร
ด็อกอะ
พี่ก็ dog shit เหรอ
ดีด็อกดีด็อกพูดอะไร
ไม่อย่างน้อยอยากให้วอยมันเป็นลิฟต์อะไอ้ที่นี่มันเป็นตัววอย
ดีโล เออไม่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 แต่พี่ต้องโลเจ็ดแหละเพราะว่าพี่มีโลบาทเดียวนี่คนโลอะ
เป็นรอยเลโมอยู่เลย
คือพี่ให้พี่ให้พี่ไปขึ้นเยี่ยแปดคือไม่ต้องโลแล้วเยี่ยวันนี้ แต่จริงๆพี่เลือดเยอะอะก็แล้วแต่ป่ะแต่เป็นผมจะโลนะเพราะว่าเอามาทั้งทีแล้วก็ไปเจ็ดอะ
เอ้ยคนนี้เบเอโซนี่หว่ามันอยากมาเล่นแวลู
บอด
นี่ไงเล็กไซขาดสามคาตาลินขาดสามเราต้องทอง ทองทั้งทองทั้งสนามปะเวว่าไง
ตอนสนามมาแล้วขึ้นเจ็ดแล้วก็ได้ลงไฟฟ้าแล้วก็ชนะเกมนี้ไม่ได้แบบ
ขึ้นแปด
เอ้ยขึ้นแปด
เราเจ็ดอยู่แล้ว
แล้วก็รีคอมแล้วก็รีคอมปะ
ลีเฮียเราเป็นหมดแล้ว
อ่ะ
พูดไปเรื่อยโลเล็กไซสามดาวมันมีมันมีคนไอ้นี่ด้วยนี่เล่นเล็กไซวิไอ้นี่มันเอาเซฟเฟอร์มา ลอยใครวะเชี่ยมันลอยลูกบอยเราน่ากลัวมาก
เออมันถือว่าได้สตันปะถ้าเกิดมันลอยอย่างเงี้ย
ชี้ โช
ได้ตันอยู่ดีนี่หว่า
ได้ได้สตันอยู่ดี โชกัดเดิน
เหี้ยแอดแบกแอดคนนี้มีความฝัน
โชโชกัดเดินเข้าไปกัดจินเลเวไปแกเห็นปะ
ว้าวโอ้ได้แอดมีความฝันนี่หว่ามันหามันหาเอาเฟยไม่เจอไอ้เหี้ยเวลหกวายวายวาย
แตกหนึ่ง ไม่มันเวลก็ก็รีโลแอดไงเวลหกถูกแล้วปะ
มันมันจะเรียกเฟยหรือเปล่าของ
มันแวนสี่แล้วมันน่าจะมาลองเล่นแอดมั้ง
คือมันของเอาเฟยเลยเหมือนเมื่อกี้ผมดูอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยถาม
คุณซูไม่น่าจริงๆคุณซูไม่ไม่เก่งน่าจะหาไม่ได้มั้งต้องเป็นโชจินแอดอะเก่งบางทีเราก็หาอุ๊ยใครสามาบางทีเราก็หาของ perfect ไม่ได้ปะแอดมิน
เข้าใจครับเข้าใจจับ
ไม่จริงเราขึ้นเจ็ดได้เวเพราะว่าเราโลระบาดไง
ขึ้นแปด
เออ <laughs> กูติดมึงมาแล้วเนี่ยเราโลระบาดแล้วเรามีเทรดเซกเตอร์
มาแล้วพี่ก็นี่ด้วยแล้วพี่ก็อะไรวะแล้วพี่ก็พอมันครบแล้วอะก็แค่เพิ่มอยากเพิ่มตัวแล้วก็อยากให้แบ็คเคมันแบบ overcharge overpower
อ้าวแต่สี่สิบแปดบาทขึ้นไม่ได้รอไปก่อนแล้วกันเออมมมมผมมีมีจูกันเล็ต
เนี่ยแล้วพี่ก็ได้ทั้งบัตรพี่ได้ทั้งบัตรบัตรเติร์ด
แต่ผมไม่มีบัตรเตอร์เอ้ยผมไม่มีโชจิน อีวี ดีดี อุ๊ยเราเป็นรุดสามดาว อุ๊ยมันเสกสมบัติหล่นใส่หัวพี่เอเว
อย่าได้เลยผมจะเป็นเมลีซินวะผมเห็นพี่เล่นแล้วแม่งมันวะโอ้โห
เมนอะไรนะ
ลีซิน
<laughs>
<laughs> ไม่เคยเล่นเลยเฮีย
ใช่เหรอสนุกนะ
ไม่ผมผมเมนเวก้าผมต้องเอาเวก้าไปตลอดไปแค่อะไรไม่มีอะไรโคตรโง่เลยเฮียได้คีย์ตลอดแล้วก็แบบเอามาทำไมวะแต่แบบแค่แค่เมนอะผมมีผมเล่นไงก็ได้อยู่แล้ว
อ้าว ฆ่ามันมาซะฮะนี่ไงมันโดนมาซะฮะอุ๊ยใครสามอีกตัว ขึ้นเวลได้ยังสี่สิบสี่บาทโอเคขึ้นได้ ดีดีดี ดี ดี ดีดีดี
ดี ดี
ดี ผมว่าคอมผมตึงนั้นอย่างมากตอนนี้เราเป็นมันมันมันคือตัวอะไรนะลิฟลิฟผมมีลิฟพอร์ skill ใครโยนกล่องสมบัติ skill ไลท์ครับ อุ๊ยมันลอย Silco ผมไอหมอนี่
แล้วพี่ไม่เปลี่ยนนี่เหรอเปลี่ยนแบ็คเคปเหรอหรือมันแค่ช้าไป
ให้ใครเป็นแบ็คเคป
ใครสั่งไงที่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 
ดาวเดียวอยู่เลยเฮีย ไม่พี่ว่าให้ซอซูเลอร์นี่แหละเราเป็นซอซูเลอร์สี่ใครสามไม่ได้มีเทลอะไรเลยอะ get ปะ
ใช่ไหม
ตีกูไม่ตายตายไปโง่ ไม่แตก
ไอเทมที่ผมเกลียดที่สุดในสามทางแต่ผมชอบมันมากใน TFT
คืออะไรลาปิดไฟ
ตัดฮิวไอ้เฮีย
ทำไมก็น้องๆชอบออกตัดฮิวไม่ชอบไงเป็นหมิ่นน้องๆบอยซอซูเลอร์ว่ะคนดู
มันก็ต้องมีคนออกจริงแหละแต่แต่แบบบางทีคือแบบมันก็ฮิวไม่เยอะอะอย่างไอ้เฮียวันก่อนเราเจออะไรนะเราเจอทีเดมอีกอีกทีมมันเจอทีเดแมร์สัตว์ทีเดแมร์ที่แบบเล่น เล่นชาเคนกับสไตล์เบเกอร์ไม่งเอาตัดฮิวมาตัดฮิวแม่งไอ้สัตว์กูงง
Silco ไม่ขี่จะขี่ได้ไงก็ไม่มีขี่ ก็จะเปลี่ยนได้ถ้าจะเปลี่ยนอ่ะก็ไม่เปลี่ยนอ่ะมันก็จะชนะอยู่อ่ะ
ไม่ Silco อย่างนี้น่าโหดอยู่แล้วปะมันไม่ได้แบบมัน damage dot ปะ
ใช่ใช่ดีเค
มันแรงอะ เออ
ละลายอย่างไวที่นะ
เออไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งที่มัน dot แล้วก็เผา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 อย่างนี้ดูดีอยู่เยอะ
ใส่ซันไฟใส่อะไรซันไฟกูมีโมเรโลแล้วข้างหลังไม่เห็นไง
ไม่มันไม่ได้จะบอกว่า sunfire เว้ยแต่มันจะบอกว่า sunflower you are sunflower
มึง ร้อง
every time you
มึงร้องเพลงทำไมเนี่ย
เอเอเอเยี่ยมัวละคิดถึงพี่เว้นเหรอ
ไอ้ผมหยิบไอ้นี่ได้ Adaptive Helm
มันไม่ลื่นใช่ไหมพี่เว้นกลับมา
เอา Adaptive Helm ให้ให้โชกาด ไอเวพี่ โชแกตพี่แจ็คแจ็คโชโปรตีนอะไรเวแม่งแย่งกูละ
แจ็คโชว์
ตลกวะมันเป็นรูปแจ็คโชใช่ปะแต่ว่าถ้าไม่ใช่ชื่อแสงอะแม่งชื่อ Adaptive Helm ไม่ใช่
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแสงอะชื่อชื่อแจ็คโชโปรตีน
เอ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 
เนี่ยของผมตึงมากว่ะวอยซอซูเลอร์โดนชาเลนเจอร์เนี่ยตีบางๆเนี่ยชอบเลย โยนขวดไปก่อนเลยวิ่งโยนขวดสลิมเลยแต่ Silco อุ้ยมีคนมาล้วงซิลมีคนมาล้วง Silco แล้วเว้ย แหวะ
ชนิดมีนวงด้วยเหรอ
ฟิลล่าโผล่มา
โอ้เหี้ยพี่ว่าไอ้สัตว์
เฮียฟิลล่า เย้ย มาล้วง carry ผม
เหี้ยไอ้สัตว์ดาร์ฟโชกัดมาเจอพิวล่านะแพ้ไปเหี้ยควร
<laughs> ดับโง่นี่โชว์เล็กไซสามโดนกู
ดาร์ฟโง่
อุ้ยมีคน เอ็ม เอฟ สาม
พี่ใส่พี่ย้ายจูเก่ามาเอาจูเก่ามาใส่ให้เล็กใส่แล้วก็แง้มอ่ะ
<laughs> ไม่พี่อยากเอาจูเกามาให้
ไอ้ผมว่า
Silco มากกว่าตอนนี้ถ้าจะ
ไม่ย้ายให้เล็กใส่ดิให้เล็กใส่มันแง้ม
แง้มแล้วมันมีบัตรทูตู้แล้ว
ไม่มันต้องมีถุงมืออะซิลจูเก่าอะ แล้วเราก็จะได้ย้ายแบ็คเคปด้วยเพราะว่าเยี่ยเวลคอร์ดมันยิงแค่ไม่กี่ตัวไม่ใช่เหรอสรุป มันก็ลดเกาะไม่เยอะ
ไม่ถึงเอาแบ็คเคฟให้ใคร
ไอ้สายไงมันลดเกาะเยอะกว่าไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ใช่ใช่
เวลคอร์ดมันยิงโดนไม่กี่ตัวเองผมเมนเวลคอร์ดจะไม่จะไม่รู้
อุ้ยหมดแต่ไคเวรุ่นพี่โอ้
โอ้เฮียนั่นแหละบอลเดอร์ไคที่ผมอยากเล่นในสัตว์กันเบดบ้องบ้องบ้อง
พี่โมเอะไคเซอร์ ช็อปนี่อันนี้ช็อปอะไรเนี่ยไปดูช็อปพี่ดิ
ไหนแป๊บนึงโอ้โห พร้อมโยกเหรอ
ไม่หมายถึงเอาจูเกาให้ใครเอาให้
เล็กใส่ไงแล้วก็แพ้แง้มไม่แต่พี่ก็แค่รอดูของมังกรแค่นั้นแหละ
เราดูของนี้กันแล้วกัน
เพราะเล็กไซมันสามเว้ยผมเลยเสนอข้อเสนอนี้ขึ้นมา
มีจูเกางาน
รายงานนะ ก็ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วว่าจะใส่ให้ใคร
ไม่ผมอย่างนี้ดีกว่าบู นี้
เอาจริงผมแอบเชียร์อาร์คอาร์คเอนเจลไทยสายเนี่ยให้มันมีนานเร็ว
พี่รู้สึกเหมือนเรายืนไม่ค่อยนานเลย เนล่าใส่ปืนบวกหนึ่งช่องเฉยๆหรือโกงครับก็บวกตีหนึ่งช่องแล้วก็ตีซ้ายขวามันจะกว้างขึ้นไหมเนี่ย ไอ้คอมไลท์นี่ยังไม่ไปเลยวะไม่สามดาว อุ้ยผมสู้ไม่ได้เลยอะ damage มาจากใครเมฟบอก
ๆแล้วคอมพี่มันดูทรงพลังมากแต่ทำไมแพ้
นั่นน่ะดิ
มันไว้รัว มันไม่ว่าอะไร
มันเวลแปดเท่าเรานั่นแหละแต่มัน
แต่
เอ็ม เอฟ สามดาว damage จาก เอ็ม เอฟ หกพันกว่า
บอกแล้วว่าการใส่ จูกาเลตให้ Silco ไม่ช่วยหรอก
เฮ้ย top four โอ้โหมันจะไม่ช่วยอะไรเว้ย
I may be merciful, but Targon isn't.
คือผมไม่คิดว่าพี่จะเทของให้ใครสาขนาดนั้นเทให้ใครสาขนาดนั้นผมว่าพี่ไปทางด้าน จูเกาให้ใครสาปะ
ต้องยืนห่างกันโดน damage เอ็ม เอฟ แตก
อาลีดีวะเผื่อได้อาลีมาแทนแล้วก็ลงแทน Silco แล้วก็โย่
ไม่เราทำ Silco สามดาวดี
ไม่ได้พี่ไม่เจอแล้วหลังจากนี้อาลีดีวะ
เฮ้ยตีแอดนี่มันรอด top four ด้วยว่ะแอดดีโลอะ เดินขวดใส่มัน คลิคลิคลิใครสาจอเกาะจอเวท
แปลกใจนะที่พี่ไอ
ร้อย แตก
แปลกใจที่พี่ไอไม่เล่นอาลีเนี่ย
ฮะ อันนี้แตกเว้ย บุ้ม
เนี่ย
อุ้ย top สองไอ้เว้ย
บอกแล้วให้เล่นอาลีพี่ไม่เกี่ยวอาลีนี่หว่าไอสัตว์อะไรนะเดี๋ยวคอมอะไรอ่ะ
เหลือฟิวล่า
About time I got my hands dirty.
เดี๋ยวพีโอรวย
The void has breached this place. I may be merciful, but Targon isn't.
Silco สามใครสาสามไม่เวว่าไง
ยาก
แต่คนนี้มีใครสาสามตัว เจ๊เล็กสายผมตายโคตรไวเลยที่ไม่มีไททัน โดนแก๊งชาเลนเจอร์เซิร์งล้มหมดเลย
ไม่ทันได้ตี
เชี่ยเอท็อกชาเลนเจอร์ไอเว
ไอท็อปจิกชาเลนเจอร์เก่งปะออกดักเบดออกซีด้าอะไรทุกคน
ทัดเวทอะไรวะ
ไอท็อปชาเลนเจอร์ไง
เฮ้ยตาวอยนี่ไงอาร์คแองไคสาไอเวแต่ไคสาตายไวมากเลยนะ ผมว่าผมไททันไอ้นี่เลยกะเด็กไซ
พี่ต้องหาอาลีดิวะ อาลีแทนซิล
อุ้ยนี่สา
อาลีแทน Silco แล้วก็บึ้มอะคู่อะ ไม่งั้นพี่ก็ต้องไปสุดก็คือ Silco สาม อุ้ยเฮียผมว่าพี่ทำได้วะ เฮ้ยเนี่ยอาลีมาขนาดนี้เนี่ยเฮียซื้อก็สามดาวแล้ว
ไม่ใกล้เลย ของเล็กไซมายืนหลังนะมันตายไวเกิน ว่าเหมือนเดิมไหมไม่ค่อยเห็นเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยน ใครมันเดี๋ยวนะมึงยิงมานา Silco ทำไมวะ Silco มานา อยู่กับจอยแมว ไอ้เชี่ยเล็กไซกูฆ่าไข่ไม่ได้เลย กูสาวไททันมาให้มึง ไอ้เล็กไซไม่ไหว
บอกแล้ว
เราต้องออินแล้วเว
หาให้เจอมีแค่ Silco นะที่ช่วยพี่ได้ ไม่งั้นพี่ก็ต้องเป็นอาลีสองแทนอะมีภาพปะ
ไม่มี เอ้าไอ้เฮียโลเลยคาตาดินไอ้สัส สัตว์เอ้ยเลยคาตาดิน ฟิล่ามันโดนน้ำเขียวแล้วละ น้ำเขียวขวดที่สองเฮ้ยฟิล่าฟิล่าฟิล่าโอ้ยฟิล่าตายเว้ยฟิล่าตาย
โอ้ยเฮียมี Silco อีกมี Silco อีกยังอยู่เลยยังอยู่ยังอยู่ อยู่ปะวะไม่ได้เห็น
ชนะชนะเราชนะล็อกก่อนล็อกล็อก
ย่ายังอยู่ยังอยู่
ล็อกซื้อ Silco แล้วเราขาดหนึ่ง Silco ไอเว
หน้ากลมผมยาว
เฮียผมต้องผมต้องปิดแบบผมต้องมาอุดรูผมได้ position ชนะมาแล้วเมื่อกี้อย่างตุงอ่ะ Silco อย่างตุงอ่ะตุงเลยจับจาน
ไม่ถ้าพี่ไม่ได้พี่ก็แค่พี่แค่หมดบอร์ดเลย
<laughs>
ไม่ไม่ผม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 จะชี้ทางให้ก่อนเลยเว้ยพี่เก็บคาสดินหนึ่งดาวไว้ตัวหนึ่งไว้แล้วพี่ก็ขายคาสดินไว้ถ้าเกิดพี่หาไม่เจอเสร็จปุ๊บถ้าเกิดสมมติพี่เจอเล็กไซใช่ไหมพี่ซื้อเล็กไซกดไว้ตัวหนึ่งแล้วพี่ก็ขายเล็กไซในบอร์ดแล้วพี่ก็ลงหา Silco หา Silco หา Silco
The void has breached this plane.
เฮียไม่เจอว่ะ ยืนผิดปะเนี่ยน้องอุดยังไงวะ โยนนี่แหละให้แคทแรกโดนฟิโอล่าฟิโอล่าโดนน้ำเขียวแล้วโดนน้ำเขียว โดนตันขวดสองน้ำเขียว น้ำเขียวขวดสอง ฟิโอล่าอยู่ไหน ฟิโอล่าอยู่ไหนเหี้ยฟิโอล่าไปนู่นแล้ว ฟิโอล่า กัดฟิโอล่า นี่เอ้ยเออฟิโอล่าตาย ไอ้เชี่ยเหลือเบลเวต ไอเวไก่ปู
อ่าเราแตกเราทำไม่ได้เฮีย
เอื้อ
แพนโดล่าดีกว่าพี่ถ้าอย่างเงี้ย
อะไรที่สองมึงยังไม่ชอบอีกเหรอ
ไม่ชอบเราต้องสามดาวเราต้องเป็นเด็กกระโปรงเขาสิวะถึงจะมัน
น้ำกับพุ่งไอ้เหี้ย <laughs> น้ำกูเกือบพุ่งไอ้สัส
สำหรับ ชนะโดยที่ชนะแบบได้ที่สองกับชนะโดยแบบทำสี่บาทสามดาวได้มันต่างกันนะเว้ย เราไม่ได้เล่นเพื่อแต้มแบบว่าเราเล่นเพื่อแบบคอนเทนต์แบบแบบโอ้โห ดูแบบสีทองอ่ะ
ชั่วชั่วผมชั่ว
เออแบบแบบพี่เดินเข้าร้านนาฬิกาว่าแบบเห็นนาฬิกาทองแบบพี่จะมองอู้เฮียนาฬิกาทองสวยอันนี้ไงก็แบบเฮีย Silco สีทองไอ้สัส
<laughs>
พี่จะมองอะไรก่อนเออหาแค่นี้แหละ
ไม่มองเหี้ยอย่างนั้น ไม่ผมว่า work นะ work ในก็แต่แต่แต่อันนี้มันต้องโชกาสามดาวต้นเกมอะไม่งั้น late ไม่เก่งไม่เก่งเท่าเนี้ยอันนี้ก็คือเหมือนเป็นวอยแบบเราเราไม่ไม่ได้มีอะไร over ในการใช้ใช้ตาสัญลักษณ์นะครับอารมณ์เหมือนคุณเล่นอันเก่าที่เป็นวอยใช่ไหมแล้วลักเป็นตัวเติม damage ก็คือวอยเนี่ยมันจะมี Sorcerer อยู่แล้วสองใช่ปะแล้วเราอยากเล่นสี่เราเติมทาริกเติมลักอ่ะเหมือนอันเก่าที่เป็นวอยวอย Sorcerer อ่ะเออซึ่ง Silco เก่งกว่าลักเยอะเลยเพราะว่า heal ให้ทีมได้ damage เป็น dot อ่ะสามารถติดโมเดโลได้อีกซึ่งลักทำแบบนั้นไม่ได้นะลักต้องปิดทีละตัวทีละตัวทีละตัว Silco เก่งกว่าเยอะเลย work work อันนี้ work อันนี้ work